สวัสดีพี่น้องสกุลสุพลนะครับ
เดี๋ยว
ตื่นเต้นเดี๋ยวนี้
ได้ยินอ้ายบางใดเขาว่างานนี่
รอก็บ่อยบัน
ว่าแม่นหัวหน้าสิได้ไปเกาหลีซะบ่บัดเนี่ย
หามเอ้ยรอให้รอขาด หมอลำจะไหนมารออัศจรรย์แต่กูว่ามันดาล่าเอาโลด ที่แรกบอยศิริชัยกระเด็นอยู่ มาพ่อแต่เอาเท้านกขึ้นมาล่ะ นาเวทีจังไหนจังคอยว่าเอามารอก็บอยศิริชัยนอบาดในพระสัน
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับเป็นเกียรติหลายได้ขึ้นมาเวทีอันทรงเกียรติของไอ้บอยศิริชัยนะครับคุณนั่งอยู่ทางคุณนะไอ้มาหลายคนอยู่
เมื่อนี้พักแรม
แมนครับ
นะฮะก็มีงานเมื่อคืนนี้อยู่อำเภอจังหาร
แมน
จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะฮะมื่อนี้ก็เลยพาลูกน้องพักแรมมือหนึ่งมืออื่นทำการแสดงต่อ
ครับ มืออื่นยุคเกาะกลางอำเภอหนองฮีนะครับผม
มืออื่นอยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
แมน ครับ
อันนี้คือวิธีหมอลำพี่น้องครับค่าน้ำมันนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะว่างมือหนึ่งสองมือคันว่าจำเป็นกับว่าพาลูกน้องเดินทางเพราะว่าคันล่อหมุนย่ำได้นี่เป็นค่าใส่ใจ นกพงศกรครับสายเลือดเดียวกันออกจากระเบียบวาทศิลป์ก็ถือว่าเป็นน้องชายแบบข้านตามคนกันมา บ่ได้เจอกันจักเทือ โดนไปไหนแล้วบ่ได้พ่อกัน
ประมาณ2 เดือนครับ แต่ยังไปกินเขาวน้ำกันอยู่ไหม
โอ้สิกูลืม
โอ้
อายเป็นคนลืมง่าย
ย ดี
อันกันน้องนุ่งมูพวกนั่นสิบ่ค่อยจำดอก
ครับจำยัง
มาที่ไหนก่อนลูกพี่
จำแต่เมียผู้เดียว
อันไหนก่อนอันไหนก่อน
จำแต่เมียผู้เดียว
อันนี้คือคำตอบ เราเป็นคำตอบให้แล้ว
ครับผม
จริงๆแล้วนะฮะก็ บ่ได้มีผู้ใดเลย จากเฮือนระเบียบวัฒนศิลป์ออกข้างตามคนกันมานี่ การมาเป็นหัวหน้าวงหรือการมายืนอยู่จุดเนี่ยลอยอันพันยางการดูแลลูกน้อง 300-400 คนจับปูใส่กระดงส่วนสิเป็นอันหนึ่งอันเดียวส่วนสิเป็นวงเป็นคณะนะฮะให้กำลังใจแล้วก็ซอยให้คำปรึกษาบางที่ผมก็ต้องขอคำปรึกษาจากน้องชายน้องชายเช่นเดียวกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ครับอ้ายไงครับปรึกษาน้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับมีอันเดียวที่ให้คำปรึกษาบ่ได้
แม่นยังล่ะ
เรื่องเงินครับ
อันนี้มันโมเมนแนวเว้ากันตัว กันเว้าฮอดเรื่องเงินมานี่มันผิดกันโลด ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินนะฮะเอาจังสี่ขึ้นมาถึงห้านแล้ว
ครับผม
อันนี้ไอ้ถือขออนุญาตเด้อ
ครับไอ้
บ่ได้เตรียมกันไว้ก่อนที่แรกว่าแม่นเพิ่นสิเขาไปหาหลังเวทีมายืนอยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องเฮาได้เห็นแล้ว
ครับ
ห้องเพลงใส่เวทีไอ้จักหนึ่งเพลงได้บ่ พี่น้องอยากฟังเสียงนกพงศกรขอเสียงแน่
เอาลองก็ลองสนะ อาจารย์
คนน่ะอายแล้วมาอยากฟังเสียงอรชรมาสั่น
โอ้ยอรชรบ่พร้อมไหมพี่
เอาถือว่าเป็นเตยการกุศลนะฮะช่วงนี้ให้นกพงศกรเอาเสียงเพลงเสียงล่ำมาทำบุญกับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับคณะเจ้าภาพวันนี้แล้วก็ให้พระเอกนางเอกเขาได้เตยพร้อมช่วงนี้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางคณะเจ้าภาพเด้อบัตรที่พี่น้องซื้อมาถือว่าไม่เป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วก็พี่น้องต่อยอดคนละเล็กคนละน้อย เริ่มต้นจากพระเอกนกพงศกรครับเพลงหยังล่ะ
เอาล่องเงียบพี่เผลอก็ได้ครับ
ว่าจะมาหากินง่ายคือกูเนาะ
ตื่นเต้นอะไรเว้ย